สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับผมช่อง Stop Gambling หยุดการพนันเช่นเคยนะครับหลังจากที่หลายๆคลิป ผมพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกลโกงของเว็บพนันออนไลน์นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีเลิกเล่นพนันออนไลน์ไม่ให้กลับไปเล่นอีกแบบถาวรนะครับ ซึ่งการพนันนะครับหลายๆคนก็คงรู้นะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่หลายคนก็อยากจะไปลองไปเล่นนะครับ ซึ่งการพนันมันทำให้คนดีๆคนหนึ่งสามารถกลายเป็นคนในด้านมืดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการโกหกยืมเงินไม่คืนนะครับขโมยสิ่งของแล้วก็หลายๆอย่างมากมายนะครับที่คนติดการพนัน มักจะทำนะครับเอาละนะครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่หลงผิดเข้าไปในโลกของการพนันสามารถออกมาได้แล้วก็ไม่กลับไปยุ่งกับมันอีกนะครับวิธีเหล่านี้เป็นวิธีที่ ผมได้รวบรวมมาจาก บทความหลายๆบทความที่ผมไปอ่านมานะครับว่าข้อไหนตรงใจกับผู้ฟังบ้างนะครับสามารถนำไปยุกใช้ได้หรือเปล่านะครับ สำหรับ ห้าวิธีนะครับที่ จะเลิกเล่นการพนันนะครับไม่ให้กลับเข้าไปเล่นอีกแบบถาวรได้นะครับวิธีแรกนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ ตั้งสติก่อนนะครับตั้งสติฟังผมที่จะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการพนันให้ฟังซะก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือก่อนเลิกเล่นการพนันให้หายขาดได้ เพื่อนๆทุกคนต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนรูปแบบความคิดกันก่อนนะครับเพราะก่อนที่จะเจอ หลายๆสิ่งนะครับตามมานะครับทุกคนนะครับเสียพนันจนหมดตัวกัน ก็มากมายนะครับนั่นแหละตอนนั้นแหละนะครับ เมื่อคุณมี mindset ในรูปแบบเกี่ยวกับทางบวกนะครับเกี่ยวกับการพนันมากเกินไปนะครับ ถ้าถามตัวผมว่า mindset พนันเชิงเชิงบวกนะครับก็คือยังไงนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่า mindset พนันเชิงบวกก็คือตอนที่คุณหัดเล่นใหม่ๆให้คุณลองนึกถึงวันแรกนะครับนึกถึงวันแรกตอนที่คุณเล่นนะครับ ครั้งแรกๆหลายๆคนเล่นเข้าไปก็หวังสนุกนะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่เล่นไปเล่นมานะครับ พอคุณเสียนะครับคุณก็ไม่หยุดนะครับเพราะว่าการพนันมันจะฝัง mindset ใหม่ให้ทุกคนนะครับ ว่ามึงเคยได้นะเอ้ย จำจำได้หรือเปล่าว่ามึงเคยได้นะครับ ตรงนี้ทำให้หลายๆคนหยุดการหยุดเล่นการพนันไม่ได้นะครับต่อมานะครับก็เริ่มเติมเงินเข้าเว็บนะครับ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดก็หมดตัวนะครับหลายคน <coughs> อาจจะพูดแย้งกับผมนะครับ ว่า มันจะยากอะไรก็แค่เปลี่ยนจากนักพนันเป็นนักลงทุนสินะก็เดินเงินตามแผนวางแผนทำตัวชิวๆเล่นแบบมีระบบ ยังไงก็ไม่โดนล้างพอร์ตยังไงก็ไม่หมดตัวแน่นอนนะครับเดินเงินก็เดินแบบทบไม้คูณสองไปสินะคูณไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆยังไงก็ไม่เสียนะครับลองคิดดูสิว่า ถ้าคุณทบไปแล้วแพ้ติดต่อกันเป็นสิบครั้ง คุณจะเป็นยังไงนะครับหลายคนคงเคยได้ยินนะครับคงเคยได้ฟังคลิปที่ผ่านมาของผมนะครับว่า แพ้ติดกันเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งสามสิบครั้งก็มีนะครับสามสิบตาก็มีนะครับ อืม แล้วหลายๆคนก็คิดว่ามันเป็นได้เหรอนะในความเป็นจริงที่จะแพ้ติดต่อกันมากขนาดนั้นนะครับที่จะออกข้างเดียวขนาดนั้นนะครับแต่เอาเข้าจริงๆนะครับ มันเป็นไปได้สูงมากนะ เพราะว่าการพนันนะครับโดยเฉพาะพนันออนไลน์มันถูกตั้งค่าถูกกำหนดมาไว้แล้วนะครับว่า จะกินฝั่งไหนนะครับ จะกินยุทธไหนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงไปที่คุณเล่นนะครับระบบรู้หมดนะครับ คิดตามผมนะครับอย่างเช่น ถ้าผมเล่นนะครับผมแพ้ติดต่อกันตลอดนะครับแพ้ สมมติแพ้เจ็ดไม้นะครับเจ็ดไม้นะสมมติทบไปเรื่อยๆนะครับ แค่เราเริ่มเล่นแค่ห้าบาทนะแต่เสียทีเดียวเจ็ดไม้นะครับ จบเลยครับ จากหลักสิบหลักหน่วยนะครับขึ้นเป็นหลักร้อยหลักพันแน่นอนนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อนะครับยังไม่คิดที่จะหยุด เล่นนะครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำยังไงแล้วนะครับเพราะว่าคนที่รอ คุณอยู่คิดว่าคุณเป็นเหยื่อก็คือเจ้าของเว็บนะครับ ที่รอรับเงินคุณทั้งๆที่คุณกดจะหาเงินไม่ได้นะครับ ทางเว็บก็รอรับโดยที่ ไม่ต้อง ลงทุนลงแรงอะไรมากมายนะครับเพียงรอแต่คุณโอนเข้าไปให้ก็แค่นั้น การโอนเข้าไปก็เท่ากับคุณโดน โกงเสียเปรียบให้กับเว็บนะครับเท่ากับโอนไปให้เว็บฟรีๆอยู่แล้วนะครับผม จำไว้ว่านะครับการพนันมันถูกสร้างมาเพื่อคนที่สร้างนะครับ และ จะเป็นผู้รับรายได้มากที่สุดก็คือเจ้าของเว็บนะครับเขาไม่คงไม่โง่สร้างบ่อนพนันขึ้นมาเพื่อให้คนเล่นรวยหรอกนะการพนันก็ธุรกิจอย่างหนึ่งนี่แหละครับทำขึ้นมาเพื่อทำเพื่อให้ได้กำไรนะครับทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้ธุรกิจนี้ขาดทุนใช่ไหมครับ แล้วสุดท้ายก็คือเจ้าของบ่อนนะครับเจ้ามือนั่นแหละครับผมที่รวยนะครับแล้วก็ได้เปรียบเราเรื่องเงินตรงนี้มากที่สุดนะครับ เราเล่นยังไงนะครับก็มีแต่จมลงแน่นอนนะครับผม อาจจะพูดยาวหน่อยนะครับข้อแรกนะต่อไปข้อที่สองนะครับก็ ตรงนี้หลายๆคน ก็คงเคยทำแล้วนะครับที่วิธีการที่อยากจะเลิกการพนันนะก็คือบล็อกบัญชีพนันนะ ที่เราฝากถอนแล้วก็ลบเพื่อนซะ นะครับบัญชีที่เราใช้ฝากนะครับเราไปยกเลิกนะไปยกเลิก เปลี่ยนบัญชีใหม่นะแล้วก็ลบเพื่อน ที่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันออกไปซะนะครับพยายามเปลี่ยน mindset ตรงนี้ให้ผ่านไปให้ได้นะครับ แล้วก็ห้ามมีเงินในบัญชีนะครับที่คุณใช้เล่นการพนันแม้แต่บาทเดียวนะครับ ตัดตัดวงจรการโอนออกไปเลยนะครับ หักดิบนะ พวก mobile banking อะไรต่างๆนะครับที่มันเชื่อมต่อกับ บัญชีพนันออนไลน์นะครับให้คุณตัดออกไปนะครับ ลบเพื่อนลบ เว็บลบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการพนันออกไปไม่ต้องให้ เรามาเห็นอีกนะครับ ข้อที่สามนะครับวิธีที่สามก็คือใช้เวลาว่างไปกับการหารายได้เพิ่มนะตรงนี้นักพนันหลายคนนะครับก็มีความฝันกันอยู่แล้วล่ะว่าอยากรวยอยากมีเงินนะอยากให้ตัวเองพ่อแม่สบายเนาะครอบครัวสบายนะครับเชื่อว่าหลายคนสามารถหารายได้ได้เก่งทุกคนนั่นแหละนะครับเหลือแต่ว่าเราจะชอบทำอะไรที่มัน สบายเกินไปหรือเปล่านะหรือว่าแบบไหนนะอย่างเช่นเล่นพนันเนาะที่หลายคนอยากรวยทางลัดนะตรงนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับถ้าอยากจะหารายได้จริงๆนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ลองหารายได้โดยที่ไม่ใช่การพนันโดยเฉพาะพนันออนไลน์นะอาจจะเป็นอาชีพพวกขายของออนไลน์นะขายของตามตลาดนัดพวกนี้ความเสี่ยง อ่า ก็ค่อนข้างต่ำนะแต่พวกถ้าเลื่อนขึ้นมาเป็นความเสี่ยงปานกลางนิดนึงก็อาจจะทำเกี่ยวกับเว็บไซต์ขายเนาะหรือว่าทำ YouTube นะรับจ้างฟรีแลนซ์ต่างๆพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าอาชีพที่มีความสูงเสี่ยงสูงหน่อยนะครับแต่ ก็ต้องใช้ความรู้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็เปรียบเสมือนการพนันเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้นเทรด ฟอเร็กซ์ อะไรต่างๆพวกนี้ แต่ถ้านักพนันหลายคนเข้าไปนะครับก็อันตรายเหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งดีกว่านะ ข้อที่สี่นะครับฝึกชนะใจตนเองให้ได้ตรงเนี้ยสำคัญนะครับถ้า เราเอาชนะใจตัวเองไม่ได้นะครับเราก็จะเป็นผู้ล้มเหลวคนหนึ่งนะถ้าเราตั้งใจที่จะเลิกเล่นพนันให้ถาวรจริงๆนะครับไม่กลับมาเล่นอีกคุณต้องมีใจที่เข้มแข็งมากๆเพราะว่าบางคนก็พูดแต่ปากนะแต่การกระทำก็ยังเหมือนเดิมนะครับเห็นหลายคนแล้วที่ตอนเสียพนันบอกว่าเลิกเล่นนะแล้วย้ำกับตัวเองว่าจะเลิกเล่นจริงๆพอ เลิกเลิกไปสักพักนะก็กลับเข้ามาเล่นอีกนะครับ อ่า พอจะเลิกจริงๆก็กลับเข้าไปเล่นอีกก็บอกว่าอีกสักหน่อยคงไม่เป็นไรนะเล่นพอสนุกสนุกนะพอมีเงินในบัญชีไม่ได้ก็โอนไปตลอดนะครับพอเข้าไปเล่นจริงๆก็หมดตัวตลอดนะครับถึงเราจะไม่รู้ว่าฤทธิ์การพนันของมันตอนนี้จะเป็นยังไงนะบางคนยังไม่เข้าถลำลึกไงนะครับแต่พอคุณอยู่กับมันไปนานๆนะครับคุณจะรู้ว่า นะครับ ตายทั้งเป็นเป็นยังไงนะผมบอกไว้แค่นี้แหละนะครับ จึงอยากให้ทุกคนไม่เป็นเหยื่อของมันนะครับอยากให้เลิกซะนะแล้วก็ต่อไปข้อที่ห้านะครับเรื่องการปล่อยวางกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนปล่อยวางกับเรื่องในอดีตนะอย่าไปเสียดายเงินที่เราเล่นการพนันแล้วเสียไปนะเพราะว่าคิดถึง ตรงนั้นอ่ะแทบตายเงินมันก็ไม่กลับมานะครับถ้าคุณกลับเข้าไปเล่นอีกก็เป็นเหมือนเดิมอีกเหมือนเดิมนะ อยากให้คุณคิดว่ามันคือค่าโง่นะ เป็นบทเรียนราคาแพงนะที่ใช้จ่ายในการเรียนรู้ในครั้งนี้เพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อมันอีกนะครับถ้าเราทำใจได้การเริ่มต้นชีวิตชีวิตใหม่มันก็ง่ายขึ้นนะครับ ผมเข้าใจว่าการปล่อยวางมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่ถ้าคุณเพื่อนๆทุกคนนะไม่ยอมปล่อยวางสักทีมันก็จะทุกข์ซะเปล่านะทางที่ดีทำใจให้สบายนะครับอะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันผ่านไปเพราะว่าชีวิตคนเรามันก็ต้องมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ อยาก เลิกเล่นการพนันให้ได้นะครับอย่าไปเล่นมันเลยดีที่สุดนะถึงแม้จะเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความสุขตามใจตัวเองก็ตามนะครับเพราะว่าการพนันมันจะ ฝังความคิดใหม่ๆนะครับเข้าไปสมองของเราจนทำให้เราติดมันได้นะครับทางที่ดีไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งกับมันตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ฝากถึงทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเลิกพนันอีกวิธีนึงนะครับ ตรงนี้ก็คือเข้ากลุ่มนะเข้ากลุ่ม ที่เชิญชวนเลิกพนันนะครับ อย่างเช่นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเป็นกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะ ตอนนี้สมาชิกก็เกือบ สองพัน นะครับ ตอนนี้ หลายๆคนก็มีประสบการณ์แบบเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยระบายปรึกษาหรือว่านำประสบการณ์ของหลายๆคนนะครับ มาปรับใช้กับตัวเองนะครับ เข้าไปพูดคุยเข้าไปเตือนสติตัวเองบ่อยๆ เข้าไปรายงานตัวตัวเองบ่อยๆนะครับ รับรองภายในกลุ่มไม่มีเชิญชวนเล่นเกี่ยวกับการพนันแน่นอนนะครับผมจึงฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากเลิกนะครับผมการพนันมันเลิกยากแต่เลิกได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ สวัสดีครับ